สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็รวมไปถึงสวัสดี เอฟ ซี ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook Fanpage ของดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเบิดสุภูสุคนสุทันนะครับ มือกล้องเดินทางมา อ่ามาฮอดบ้านโพนสาแล้วนะครับ มือกล้องเดินทางตามวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตามอีหล่าอุ๋งอิ๋งมาฮอดบ้านโพนสาอำเภอท่าบ่อนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ได้ยินแต่เสียงดังปึ้งปึ้งปึ้งอยู่ข้างในนะครับอ่าเป็นงาน งานแข่งเรือนะครับ แข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีนะครับ มาแรกนี่นะครับ จริงๆงานเพิ่นกะมีตามป้ายเนาะ สิบหกถึงยี่สิบ ตุลาคมนะครับ ณ ริมตลิ่งแม่น้ำโขง เทศบาลตำบลโพนสานะครับ แต่ว่าจะอยู่หมองใดดอกนะครับ ผมบ่ทันฮอดบ่เนาะนะครับ เห็นป้ายก่อนนะครับ อืม พอดีเห็นป้ายก่อนนะครับ เพิ่นมีมาแต่วันที่ สิบหก แล้วนะครับ สิบหก นะครับ ผ่านมาแล้วนะครับ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด นะครับ มหกรรมอาหารของดีโพนสา การแสดงของเยาวชนโพนสาเอา นะครับ มี มีมหกรรมของดีถนนอาหารพร้อมตัวมือนี้เนาะ มือนี้สิบเจ็ดหรือสิบแปด มือสิบแปดเนาะ เออ มือนี้สิบแปดนะครับ ลืมไป <laughs> โอ้ย สิบแปด ภาคบ่ายนะครับ พิธีอัญเชิญถ้วยพระราชทานสุดยิ่งใหญ่อลังการ คือซีเมนต์เมื่อกี้นี่แหละ เสียงดังปึ้งปึ้งปึ้งนี่แหละเนาะนะครับ แล้วก็ภาคค่ำนะครับ พบกับมหกรรมลำเพลินนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ลำเพลินไอดอลโชว์นะครับ ลำเพลินเงินล้านนะครับ ลำเพลินถ้วยพระราชทานนะครับ งานแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานนะครับ ของเทศบาลตำบลโพนสานะครับ ยังฮอดมืออื่นนะครับ งานฮอดมืออื่น แต่ว่าเมื่อแรกนี่นะครับ เมื่อแรกนี่นะครับ เพิ่นบอกว่าเป็นงานฟรีพร้อมนะครับ เป็นงานฟรีพร้อมนะครับ เออ มาเด้อพี่น้องนะครับ ทั้ง อ่า ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนาะนะครับ พี่น้องทั้งสปป.ลาวนะครับ เออ พี่น้องทั้ง เอ่อ หนองคายนะครับ ทั้งท่าบ่อ ทั้งศรีเชียงใหม่นะครับ หรือพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลนะครับ มาม่วนนำกันเด้อมาแรงนะครับ นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ มาเบิ่ง อ่า โชว์ใหม่ๆ เพลงใหม่ๆนะครับ มาเบิ่ง อ่า ความยิ่งใหญ่อลังการแสงสีเสียงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาแรงนะครับ มาเด้อมาเด้อนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้นะครับมันบอกว่างานฟรีนะครับงานฟรีสุดยิ่งใหญ่อลังการนะครับ อย่าลืมกันละกันนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลผู้ใดมาได้นะครับณริมตลิ่งแม่น้ำโขงเทศบาลตำบลโพนสานะครับแต่ว่าผมขึ้นสิบท่านหอดดอกนะครับ หรือต้องเลี้ยวขวาเข้าไปว่าจักนะครับ แล้วจึงสิถามคนเบิ่งนะครับเดี๋ยวจะลองขี่ไปอีกจักหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าตรงนี้มันมันบ้านโพนสาแล้วนะครับ เทศบาลหมองใดงานหมองใดนะครับ จะได้ไป ถามเพื่อนเอาเนาะนะครับ หรือว่า ต้องเลี้ยวขวาเข้าไปทางพุ่นหม้อเนาะนะครับคุณแม่ ได้ยินเสียงตึงตึงตึงอยู่นะครับ อันงานอยู่หมองไหนครับ คุณตา
นะครับ
งานอยู่ไสครับ งาน ผมต้องเลี้ยวเข้าไปบ่
ไปเนี่ยไปนี่เขาก็เลี้ยวขวามือ
โอ้ บ่บ่แม่นบ่แม่นยูเทิร์นนี่เนาะตรงไปข้างหน้าอีกเนาะ
ครับก็ไปอยู่เทินทางหน้าต้องเลี้ยวขวามือ
โอ้ขอบคุณครับ จะไปไสแล้วครับนี่
อ๋อผมจะไปในลานชาเนี่ย
อ๋อบ่ไปเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่มื้อแลง
โอ้ไปอยู่
<laughs> ไปอยู่
<laughs> ไปตัวคนนครพนมเนาะ
<laughs> ไปอยู่ โอ้คนนครพนมอ๋อคนนครพนมมาอยู่ท่าบ่อ
ครับ
อ่ะไปม่วนนำกันเด้อคุณตาเด้อนะครับนี่
ครับครับครับ
อ๋อได้จากได้
ไปแล้วนั่นเลยยูเทิร์นไปแล้วก็เลี้ยวเข้าไป
ครับเลยยูเทิร์นไปแล้วเลี้ยวลงไปเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณมากครับอ่ะคุณตาบอกแล้วล่ะเฮาก็เดินทางต่อส่วนตัวหลานเนาะนะครับ อืมเอาเพลงอย่างเนาะติดลิขสิทธิ์บ่เนาะเปิดเพลงไว้นะครับเดี๋ยว อืม เปิดเพลงไว้ในรถลืมไปนะครับไปไปไปเฮา มันมาเลยยูเทิร์นนี้ไปนะครับ แล้วก็สิเลี้ยวขวาลงไปทางริมโขงพุ่นละนะครับ บ่ท่านเคยมาฮอด บ้านโพนสานะครับ แต่ว่ามาฮอด พระธาตุ พระธาตุบางพวนเนี่ยเนาะนะครับเคยมาอยู่นะครับ บ่ท่านเลยมาฮอดพี่นะครับ ตอนแรกคิดว่าสิเลยไปทั้งพี่ละไปทั้งสีเชียงใหม่ไปทั้งสังคมนะครับสิออกไป เอ่อ ไปเชียงคานนะครับ ตอนมาเบิ่งแล้วเอ้ยเบิ่งแผนที่มันคือไกลแท้เนาะ <laughs> ย้อนกลับไปทางอุดรนะครับ เข้า ขอนแก่นนะครับ ขึ้นไปทางพิษณุโลกนะครับตอนนั้นมาเลาะมาเล่นมาเที่ยวนะครับ แต่ก็เชียงคานก็ไปอยู่นะครับ เชียงคานก็ไปแต่โอ้ไกลเติบเนาะไปจากอุบลเชียงคานก็ได้ นะครับ มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วนะครับพี่น้องนะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสถานที่ เพิ่นบอกว่ามี งานอยู่ริมโขงนำก็สิพาไปเลาะสันโตละ พาไปเลาะแถวริมโขงนะครับพี่น้องนะครับ เพิ่นเฮ็ดป้ายใหญ่ไว้ดอกสัมผัสเอาเลยนะครับ พุ่นโอ้อันนั้นงานวัดตัวละเนาะโอ้ย <laughs> เห็นป้ายงานวัดเป็นงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง <laughs> เอาเบิงเบิงเบิงเพิ่นบอกว่ามาพี่เลยมาพี่นะครับ บ่ทันฮอดท่าบ่อเด้นี่ ก่อนเข้าท่าบ่อเนาะ เพิ่นว่าเป็นงานฟรี ถามถามไทยๆมาเพิ่นว่าคนหลายคักแถวนี้เพิ่นว่าห่วย เขาเซลงหม้องใดล่ะฮึ โอ้มันมีถนนริมโขงนี่ แต่ว่ามันบ่ทันฮอดหม้องนี้ดอก พุ่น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  ถนนริมโขงเลาะเลียบโขง นะครับ นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง นี่ไงเทศบาล อยู่ในเขตเทศบาลแล้วนะครับ เมื่อกี้บ่ทันแม่นเมื่อกี้อยู่เทศอยู่เขตอบตเนาะตอนนี้อยู่เขตเทศบาล <laughs> คือไก่แต่ละตา ไป พาขี่รถเลาะเล่นนะครับ แต่ว่าถนนดีแห้งนะครับ แยกจากหนองคายมาถนน เลาะโขงเส้นนี้ดีแห้งนะครับ ก็น่าจะอยู่แถวเลาะโขงนั่นแหละ แต่ว่าเทศบาลอยู่หม้องใด บ่ทันได้ถามสิริ อาจารย์สิริพาลงแม่น้ำโขงข้ามไปฝั่งลาวมันจะยากอีก เอาผมเลยยูเทิร์นมานี่ ไปก่อนไปก่อน มาฮอดพอแห้งแล้วล่ะ อ๋อเทศบาลเทศบาลตำบลโพนสาเด้เนาะ ออกไปโอ้เมือง เมืองเขาเจ้าก็เจริญดีตัวละแถวริมแม่น้ำโขง มีแต่เฮือนหลังงามๆมีแต่ร้านอาหารบ่น่ะ เจ้าเบิ่งทางใหญ่ไปก่อนพี่น้อง ซอยผมขับรถแน่ ซอยเบิ่งทางให้นำแน่ ริมโขงนี่ไง เพิ่นเขียนไว้นี่ไง โอ้ตัวเป็นบ้านพักซั่นตัวละ ก็น่าสิอยู่นี่ละเทศบาลนี่ หรือนี่มันเป็นอำเภอบ่ นี่เป็นอำเภอท่าบ่อบ่ โอ้โหเนาะ ไปไปไป เอาเลี้ยวนี่ล่ะลองเบิ่งเนาะ เลี้ยวนี่ลองเบิ่ง ปืดปืดปืดไปบ้านผือไปสีเชียงใหม่ ปืด เดี๋ยวหาทาง หาทางเลี้ยวลงไปเบิ่งโอ้ย ย่ำไหนแล้วจะสิฮอดพี่น้อง เอาเอาพอสำนีก่อนเนาะผมขับรถหาที่ก่อน เดี๋ยวฮอดสิถ่ายให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวฮอดสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ตอนนี้ยังหาทางเข้าไป ถนนริมโขงอยู่นะครับ ขับไปนำถ่ายไปนำนี่ เดี๋ยวลงข้างทางก่อนเนาะมันจะไปถ่ายคลิปอีลามาแรงนะครับ จังพ้อกันคลิปใหม่เด้อนะครับ ขอบคุณหลายๆเลยนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ในพี่น้องเนาะนะครับพานำอีหลาอุ๋งอิ๋งมาฮอดจอดถึงแล้วล่ะนะครับบ้านโพนสานะครับตำบล โพนสานะครับอำเภอ อำเภอท่าบ่อนะครับโอ้บ่ได้เลี้ยวเลยมาแล้วผมเป็นหยังไปเลี้ยวซอยหน้าก็ได้นี่ล่ะคันค่าแต่ถ่ายแต่เว้า <laughs> เลยทางเลี้ยวมาแล้ว เอาจะพ้อกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับ